เกาหลี เมโจได
เดี๋ยว
ใช่นะญี่ปุ่นไหม
อันนั้นญี่ปุ่นไหมคือทีวีตัว
ไป
เย่น่ารักอ่ะแม่น้องหมา
ปี้ป่ะคะ
ฮัลโหล
โต มันขี่หลังกัน
ยังอยู่นะ
เอาบัสขี่หลัง
โชว์หน่อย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 
ขี่หลัง
มาน่ารัก
ขี่ยังไงขี่ได้ เอาแขนหลุดเลย
เล่นไว้
มันเบาบางอ่ะเห็นป่ะเนี่ยหลุดเลยอ่ะ
ยังไม่ไปนะยังเล่นอยู่
เอ็ม
เล่นเลโก้
เอ็ม
หลุดเป็นบอกให้อยู่นานๆเดี๋ยวคุยเอ็มไหม คุยจริงเหรอเอาเปล่า
เนี่ย
เอาเปล่า ไม่จะคุยจริงเปล่าเดี๋ยวก่อนเอ็มต่อเลโก้อยู่
อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวพี่เปิด phone ให้ป่ะ
เฮ้ย
มือก็สั่นด้วยเหนื่อย
อะไรรู้แล้วว่าอย่าพึ่ง
เปิดเลย
เอาป่ะเดี๋ยวป่ะเดี๋ยวเปิด phone ให้เปล่า
ใครเนี่ย
รอแป๊บนึงนะ
น้อย
อ๋อ
ถ่ายรอดอย่างนี้ได้ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาป่ะ นี่ใครเนี่ยนี่ใครเนี่ย
อ้าว
ฮะ
ไม่เป็นไรนะช่วย
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
นี้ก็ไม่เห็นเราเลยสิ
เอ็มต่อเลโก้อยู่อ่ะ
สวยด้วยเนี่ย
แล้วผ่านมาต่อ
เอ็มตั้งใจต่อเลโก้อยู่
ใครช่วยต่อหางหน่อยดี
ไม่
อยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วเออมาเร็วๆยังไม่กลับเอ็มมาเร็วๆเร็ว
ไม่ใช่อย่าบ้าเหรอ
เสียบลงตรงๆเลย เอ็มไม่เอ็มเห็นติ่งมันไหม
ติ่ง
ข้างหลังอ่ะไม่ใช่ดิ
ติ่ง
ข้างบนข้างบน
ตรงห่างข้างๆอ่ะ เนี่ยเสียบตรงเนี้ย
ติ่ง
นี่เหรอคะ
ไม่ใช่เอาตรงนี้
เอาแกดูเอ็มนะ
อย่างนี้ไง
จะนอนแล้วน่ะเดี๋ยวแล้วอันนี้มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ข้างๆนั่นแหละ ติดไปเถอะ
เออใช้ละ
เอ็ม
อยากให้อยู่ไหนมันก็อยู่นั้น
ถ้าผูกอะตรงนั้นอ่ะ
ไม่ต้องมีห่างก็ได้
เอ้า
นี่ปังปอนเหรอเนี่ยไม่ได้ไม่เข้าไม่เข้า
เท่มากเลย
โอ้ย
เอ็มเก็บแล้วดีกว่า
พังแล้วล่ะ
เดี๋ยวไปต่อใหม่
นี่ก็ไม่เห็นเลยดิ
เห็นสวยด้วย
เนี่ยแต่อย่างเงี้ยดีกว่าเมื่อกี้
เออ
เออ
สวยกว่าด้วย
นี้สวยกว่าอีกเนาะ
เราต้องปิดแฟลชไหมอ่ะ
ไม่ต้องใช้
สันน่ะ
เดี๋ยวไม่ได้
เอาใส่กล่องไหมเดี๋ยวมันเละไหมได้ค่ะเดี๋ยวเราเอาเดี๋ยวใส่กล่องให้ค่ะ
เออแสงนี้สวยกว่าอีกนะเนี่ย
ใช่ใช่
ไม่เห็นอะไรเลยสิ
เห็น
ขาวขาวขาว
มันจะขาวมาก
อ้าวอันนี้มันเหลือค่ะ ใช่
ใช่ค่ะเอาแล้วอีกตัวนึงอ่ะ
คืออย่างนี้ปิดไฟได้ไหม
ตรงนี้ปิดไฟได้ไหม
ไฟเราหรอ
เขาไล่แต่เราไม่ไปอ่ะ
อันนี้ตัวนี้ยังสมบูรณ์อยู่ค่ะ
ไม่สมบูรณ์แล้วค่ะ
ไม่ อันนี้มันเป็นหางของปิโต ถ้าเราจะใช้กันแบบนี้
ดูมุมเสย
มุมเสย อันนี้ใครวาดคะ พี่วาดเหรอคะ
น่ารักมากเลยว่ามันคือของข้างในอ่ะ รู้สิ แล้วเก็บทุกถุงจริงเปล่า
เก็บดิเดี๋ยวถ่ายให้ดู
ไปเกาหลีเลย
ไปเกาหลี ไปดูที่เกาหลีนะ โอ้ยเมื่อย
พี่มาร์ทยังไม่รำอีก เออ ยังไม่รำนะ
เฮ้ย มันผ่านไปแล้วใครอ๋อนี่ลำ
พี่นิก พี่นิกถ่ายรูป
นี่นิกอยู่นี่
มุมอยู่ในหลืบอยู่ในหลืบ
ใครรับได้มารับได้รับรับ เมื่อกี้ไงยังเปิดเพลง
โอ้ย แย่เลยแย่เลย เกรงใจเขาเลยเขา